สวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีจะพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า ROYALENFIELD ครับ Continental GT650 รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2000 ต้องบอกว่าจดทะเบียนปี 2023 เลขไมล์1,000 กิโลเมตรแท้ที่สำคัญครับมาพร้อมกับของแต่งและเป็นรถใช้มือเดียวจะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมานะฮะเพียง 1,235.8 กิโลเมตรแท้ครับมาดูครับ หน้าจอเรือนไมล์สวยเหมือนใหม่ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงแน่นอนกุญแจให้มาครบ2ดอกเลยนะครับคันนี้ต้องบอกว่าไส้ในโช้คแต่งนะครับจาก YSS หัวโช้คสามารถปรับระดับต่างๆได้ครับชุดแผงคอบนเดิมสวยครับลายริ้วรอยประกับไฟฟ้าเดิมตัวสอต่างๆเนี่ยก็บอกว่าไม่มีเรือนรางนะครับปอกแผ่นแต่งนะครับกระจกปลายแฮนด์แต่งนะทรงกลมเลนส์ตัดแสงสีฟ้ามือคลัตช์มือเบรกยังคงเป็นของเดิมกระปุกมันเบรกครับไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดล่อนประกับคันเร่งดูนะครับตัวสอนต่างๆเนี่ยไม่มีเลือนรางนะคะ ชุดสีถังเดิมสวยฝาถังสวยมากนะครับต้องบอกว่าไม่มีคราบตะการคราบสนิมโอ้โหตัวถังต้องบอกว่าลายริ้วรอยไม่มีบุบรักยิ้มครับรอยขนแมวก็ไม่มีเบาะนั่งนะครับเป็นเบาะนั่งแต่งลายต้องบอกว่าเป็นหนังสีดำลาย diamond cut นะครับที่จับหลังเป็นอุปกรณ์เสริมรวมถึงไฟเลี้ยวคู่หลังนะครับทรงกระสุนนะครับฝาลมดำดีมาให้ด้วยนะมาด้านหน้าครับ ถ้วยไม้เดิมสวยครับไม่มีบุบกระแทกแตกร้าวที่สำคัญโคมไฟหน้าแต่งครับเป็นแบบ Full LED นี่ครับหูช้างจับไฟหน้าเป็นของแต่งนะฮะนี่โอ้โหไฟเลี้ยวคู่หน้าครับทรงกระสุนเช่นเดียวกันนะครับเป็นของแต่งนะครับแกนโช้คสวยครับไม่มีตามดและรั่วซึมบังโคลนหน้าเดิมไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวนะครับยางด้านหน้าครับนี่ฮะจากพีรี่นะครับต้องบอกว่าเบิกใหม่สภาพอยู่ที่ประมาณ 90% ขอบล้อด้านหน้าคันนี้ครับมาครับเป็นล้อแต่งครับจาก RCB นะครับนี่ครับโอ้โหไม่มีถลอกไม่มีดุ้งที่ลวดสวยครับที่ลวดเป็นสีดำนะฮะเข้ากับตัวรถมากๆมาฮะกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์คันนี้มาพร้อมกับการ์ดออยด้านหน้าแต่งครับโอ้โหสวยมากๆครับแล้วไม่พอครับมาพร้อมกับ skid plate ด้านล่างเป็นของแต่งเช่นเดียวกันคอท่อสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างคันนี้มาพร้อมกับชุด crash bar ด้านข้างแต่งนะครับจาก WSW นะครับฝาวาล์วสวยครับนี่ฮะโอ้โห ไม่มีรั่วซึมและคราบกาวครีบเครื่องสวยนะครับสีไม่มีผุพองแข้งเครื่องด้านขวานี่นะครับโอ้โหต้องบอกว่าพ่นสีดำสวยครับต้องบอกว่าเป็นสีดำด้านเป็น matte black ที่สวยและเข้ากับตัวรถมากๆนะครับพักเท้าด้านขวาครับยางเต็มขาเหยียบเบรกหลังนะครับไม่คดไม่งอครับแค่อ่ะมานี้ครับคันนี้มาพร้อมกับของแต่งนะครับเป็นท่อแต่งจาก LOWELL มาฟังเสียงท่อคันนี้กันหน่อย นี่สตาร์ทติดง่ายรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งครับ ขึ้นเร็วลงเร็วนะฮะ รอบเครื่องยนต์เดินเรียบนะครับไม่มีสะดุดครับสวิงอาร์มด้านขวาไร้ริ้วรอยครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่งที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับชุดโช้คหลังแต่งจาก YSS นะฮะมาครับจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ขอบล้อด้านหลังแต่งจาก RCB ครับมาฮะพร้อมกับซีลวดแต่งสีดำโอ้โหหมุดทองสวยจริงๆคันนี้มายางหลังครับจาก Pirelli ครับสภาพอยู่ที่ 95% เต็มๆครับ ไฟท้ายด้านหลังแต่งแบบ LED ท้ายสั้นแต่งศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนมาครับฝั่งซ้าย นี่ครับโซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์น็อตเดิมขาวใสทุกตัว ตัวท่อฝั่งซ้ายนะครับไม่มีรอยนะครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายไร้ริ้วรอยเช่นเดียวกันพักเท้าด้านซ้ายนะครับไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คด ไม่งอครับดูฮะแข้งเครื่องฝั่งซ้ายโอ้โหนะครับพ่นสีดำสวยครับนี่ฮะไม่มีริ้วรอยเลยครับคีบเครื่องสวยสีไม่มีผุพองฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวคอท่อฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างหน้าเครื่องฝั่งซ้ายแห้งใสครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์จานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยเพราะนี่คือ 1,000 กิโลเมตรแท้มาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับมา คันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ 199,000 บาทเท่านั้นครับของแต่งจัดเต็มเอาไปหมดนี่เลยครับบอกเลยโคตรคุ้มใครหาอยู่มาครับจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีค่าจัดซื้อเงินสดก็ต่อรองได้ซื้อเงินสดบอกเลยว่าคุ้มมากๆดีกว่าเอาไปแต่งเองคันนี้ของแต่งรวมนะครับกว่า 200,000 บาทนะฮะใครเอาไปแต่งเองบอกเลยว่าโอ้โหเจ็บหนักแน่นอนแต่ใครหาอยู่คันนี้รีบมาแล้วเจอกันนะธันเดอร์ไบค์นนทบุรีครับสวัสดีครับ